ปฏิจจสมุปบาทแห่งทุพพลภาวะของมนุษย์ดูก่อนพิขูทั้งหลายสมัยใดราชาทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นราชยุทธ์ทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อราชยุทธทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมพราหมณ์และขหบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อพราหมณ์และขหบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรมร,มาามนธรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อดาวนักสัตว์และดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ คืนและวันก็มีปร hmm. ิวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อคืนและวันมีปริวัติไม่สม่ำเสมอเดือนและปักก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อเดือนและปักมีปริวัติไม่สม่ำเสมอฤดูและปีก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อฤดูและปีมีปริวัติไม่สม่ำเสมอลมก็พัดไปไม่สม่ำเสมอเมื่อลมพัดไปไม่สม่ำเสมอ ปัญชสาคือระบบแห่งทิศทางลมอันถูกต้องก็แปรปรวนเมื่อปัญชสาแปรปรวนเทวดาทั้งหลายก็ระสำระสายเมื่อเทวดาทั้งหลายระสำระสายฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมเมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกไม่สม่ำเสมอดูก่อนพิกูทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชนพันข้าวทั้งหลายอันมีความแก่และสุขไม่สม่ำเสมอก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้นผิวพันซามทุพพลภาพและมีโรคภัยไข้เจ็บมาก